ไปหนูจุดดิเนี่ยเหลืออีกคนละอันเนี่ยเหรอ
โอ้
โอ้เอ็มอย่ากระโดด
โอ้ยขนลุกทำไมมันชื่ออะไรที่สวยงาม เอาจุดดิบ้านเราอ่ะโอ้
เออมันไม่จุดเหรอ
จุดแล้วจุด
จักรยานอยู่โน่นไม่ได้เอามา
ไหนอะไหน อยู่ไหน เอาไหน ไปเช็คอ่ะ อยู่ไม่ถึงนั่น ไหนอะ ไอ้ผ่านรู้กันแหละไอ้ผ่านเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อะไรวะ ไหนวะ หมดยังเนี่ยอีบ้าน
เอ็มอย่างแหงนหน้านะขี้ฝุ่นนะขี้ฝุ่นนะ ขี้ฝุ่นของผู้
อย่างเห็นหน้านะ
เอ้ย บ้านตัวเองก็จุดอยู่ จุดดิ
บ้านเราตอบโต้กลับมาดิโห
เนี่ยไอโอม
ถือนะถือนะ ไปตรงนู้นนะ
อย่างนี้พุมันสวย อืม <laughs> เดี๋ยวมันแตกนะมั้งก็จะ
เทปขึ้นสูง
<laughs> ถือดีๆนะ
เฉยๆหน้าถือ
<laughs> สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ เขาเมาอย่างเงี้ย สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
เกมทางเยอะ มันเมาลงราคารถ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ดูท่าเต้น
สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ
1 มกราแล้ว ไหน 1 มกราแล้ว
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ